สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พามาชม ฝูงนกอาบแดดค่ะ ที่อ่างเก็บน้ำบ้านเพชร ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ ความสวยงามของธรรมชาติค่ะ ฝูงนกพากันมารวมกลุ่มเป็นฝูง เพื่ออาบแดด รอดักจับปลาเป็นอาหารด้วยนะคะ เป็นความสวยงามอีกแบบค่ะ ของธรรมชาตินะคะ ที่หาดูได้ยากค่ะ ดูที่มองเห็นสีขาวๆก็คือฝูงนกนะคะ ดูความสวยงามในการเกาะกลุ่มเรียงกันเป็นแถวยาวค่ะ เปรียบเสมือนฝูงนกมาอาบแดดค่ะ ดูความสวยงามของธรรมชาติค่ะ นกก็ฉลาดพากัน รู้จักเรียงแถวกันนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ดูความสวยงามของธรรมชาติสรรสร้าง แบบธรรมชาติโดยตรงเลยนะคะ นกบางตัวก็บินไปบินมาค่ะ นกส่วนใหญ่จะเกาะรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ บรรยากาศอากาศเย็นๆค่ะ ภายใต้อุณหภูมิค่ะ ติดบวกนะคะ 37 องศาค่ะ ลมโกกเย็นสบายสบาย ฝูงนกก็มาอาบแดดแบบสบายใจเช่นกันนะคะ ดูความสวยงามอีกแบบค่ะ บรรยากาศความสวยงามของธรรมชาตินะคะ บริเวณข้างๆก็มีเสียงการทำงานของรถยนต์ รถแมคโคร รถดัมค่ะ เป็นการขุดลอกคูคลอง อ่างเก็บน้ำบ้านเพชร ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะคะ เป็นงบประมาณของทางกรมชลประทานค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ พาชมบรรยากาศฝูงนกสวยๆงามๆค่ะ เอามาให้ชมอีกแบบนะคะ ธรรมชาติค่ะ ที่เป็นตัวกำหนดว่าธรรมชาติต้องเป็นไปตามแบบอย่างธรรมชาติค่ะ ดูบริเวณข้างๆนะคะ รถลาก็แล่นไปแล่นมาทำงานอย่างขมักเขม้นเช่นกันค่ะ บรรยากาศนะคะ ฝูงนกก็เกาะเกี่ยวเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะ บางตัวก็บินขึ้นมานะคะ ดูค่ะ นกบินโต้ลมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube อุดม Channel ค่ะ ทางช่อง TikTok วรวิทย์2462 เช่นกันนะคะ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ